โอเคครับทุกคนก็กราบสวัสดีเด็กๆน้องหนูที่น่ารักทุกๆคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมโอเคครับทุกคนก็คือวันนี้นะครับผมเราจะมากินมาม่าเผ็ดนะครับทุกคนนั่นแหละก็ค
ก็คือมันแห้งนะครับ
ือว่านั่นแหละครับใครที่เข้าแก๊งมาก็ต้องแบบกินมาม่าเผ็ดก่อนถึงจะเข้าแก๊งเราได้นะครับผมนี่เลยต้องแบบจัดมาม่าคูณ3นะแต่ก่อนมีแต่คูณ2ตอนนี้คูณ3ครับผมต้อนรับจูเน่นะครับผมเข้าแก๊งเรียกร้องความสนใจอะไรอีกมานั่งดิดูพื้นที่นั่งคนเดียวเนี่ยจะใหญ่มากรู้ไหมทำไมถึงไว้ใหญ่ดูมันตัวใหญ่เท่าควายนะ
ว่าเราควายอีกแล้ว
มันนั่งพื้นที่เล็กๆด้วยกันไม่ได้นะครับทุกคนมันใช่แน่นอน อย่าเล่นอย่าเล่นนั่งลง โอเคครับทุกคนก็คือวันนี้นะครับผมเราจะมากินมาม่าเผ็ด
เผ็ด
โอเคมาม่าเผ็ดมาม่าเผ็ดเรากินมาม่าเผ็ดนะครับผม
ครับ
ไม่ได้แข่งคลิปนี้ไม่ได้แข่ง
ไม่ได้แข็งใช่ไหม
กินไปเรื่อยๆแหละกินแบบชิวๆอะไรอย่างเงี้ยกินมาม่าเผ็ดแบบชิวๆล้านวิวได้ไงครับทุกคน
คนแพ้คนชนะไม่มี
แน่
มันจะถึงหรือเปล่าเนี่ย
มันมาถึง <laughs> มันจะถึงไม่ถึงก็ต้องถึงทุกคนต้องกดให้มันถึงนะครับทุกคน
ไปกันเลย
ไป
โอเคทุกคนนั่นแหละเดี๋ยวเปิดให้แบบคนที่เข้าแก๊งแบบเปิดก่อนเลยหัวหน้าช่องต้องแบบต้องป้อนนะ
ฮะ
เอาดิพี่ผมก็จะป้อนม่อนเหมือนกัน
ป้อน
สนับสนุนกันเฉยเลยให้ผมป้อนไม่ได้หรอ
อย่าขัดได้ปะของช่องทำอะไรก็ยอมไปเฮ้ยทุกคนดูนี่นะ
เออใช่จะไปขัดทำไม
ตายแล้ว
อ่ะลองดู 1 2
อืม อร่อยมาก
เขาก็อยู่กับแฟนเขาอยู่ดี
มา
อะไร
เอาไปป้อนม่อนไง
อันนี้ครับไง
ม่อนมาให้ยืนป้อนก่อนเร็วๆ
พี่มัน โอ้
จูนี่ห้ามหึงแล้วกันเน่เอาโอ้โหคำบึ้มบ้ามคำเบ้ คลิปนี้ก็เป็นสักขีพยานนะครับผมว่า return ครับทุกคนไม่ใช่ก็คือคลิปนี้ก็แบบว่าเป็นพี่น้องกันแล้ว
ครับ
แบบไม่คิดอะไรมากแต่จูนี่ก็จะแบบหึงนิดนึงนะครับผมมาดอกป้อน
เอาแบ่ง
ปังปอน
เอาอีกแล้วเหรอโอ้ครับไง
เดี๋ยวแบ่ง ไอปอนเนี่ยมันแบบที่แล้วมันก็ไม่มาใช่ไหม
ไปหาเที่ยวเฉย
อาทิตย์ที่แล้วมันก็ไม่มา
ถ่ายคลิป
เผ็ดชิบหายเลยพี่
ม่วนอยู่คนเดียว
คูณ3 เผ็ดเหรอ
แต่หนูป้อน
อ่ะ
ครับไงแท้หลวงพี่
ป้อนคืน
โอ้ปอนพี่บอยด้วยอ่ะอันนี้ป้อนก่อน
ใช่
เดี๋ยว ตอนนี้อากาศร้อนมากหน้าพี่จะเหนียวแล้วตอนนี้มันจะไปงานเมืองอะไรบ้างล่ะหนาวมันเหนียวด้วยนี่ ทุกคนดูนี่นะมันดูนี่นะ
เนี่ย
กูไม่มีใครป้อนกินคนเดียวก็ได้ปะ
อร่อยมาก เผ็ดอีหลี
ไม่อย่าเผ็ดดิ
บอกแล้วคูณสองกับพอแล้ว
เอาทิชชู่ไหม
ใครไปซื้อมาเนี่ยไอ้ปอนซื้อมาเหรอ
โอ้เผ็ดอีหลี
พี่บอยซื้ออยู่เซเว่น คูณสองก็พอแล้ว
มันก็เกินปุ้มปุ้ยแล้วนี่
เดี๋ยว ทุกคน กินมือบังไปก่อน
ป้าเผ็ดโพด ซื้อมันมาโคตรหลายห่อเลย สี่ห่อป่ะนะ
คำเดียวรู้เรื่อง
นี่กินไหมนี่ นี่ไม่ได้
เออ โอ้ยกินคำเดียวนึงเนี่ยนี่นะ
น้องๆทุกคนพวกพี่ไม่ได้แบบตอแหลกระแดะอะไรนะคนคูณ3ทุกคนไปลองซื้อดูในเซเว่นคนในเซเว่น
โอ้น่าเกลียดอ่ะ
ขอโทษขอโทษ มันเปลี่ยนเกิน
เฮ้ยช่วยกันช่วยกัน
แบบนี้นะไม่น่ามีแฟนเลยนะนี่
ป้า ยินมือบ้าทำเบ้ อึ้ม ไปแล้วไปแล้ว โอ้ย วันดูดิแม่งเช็ดปากกันด้วย
เผ็ดเกิน
ไปช่วยให้น้อง เดี๋ยวนี้อยู่
ตอนแรกก็จะว่ากินแบบมาม่าเผ็ดแบบชิวๆทุกคน
มันไม่ชิว
โอ้โหมันเผ็ดกว่ามาม่ามาเลเซียอีกนะเนี่ย
เลเซียก็เลเซียถือ
หน้าเหนือแล้วกู นิดเผ็ดไหม
ดูนู่นดูนู่นดูนู่น
ไปแล้ว ยินมา หาป้อนหนูนิดฝืนกินช่วยกันอย่างน้อย
ไม่หมดหรอก
ไม่หมดก็ต้องครึ่งอ่ะ ปอน
ปั่นแต่คนอื่นน่ะละเดี๋ยวพี่ก็แตกแล้วดีนะ
เอ๊ะ ไม่ไอปอนต้องลงโทษมันอยู่แล้ว มันไม่มาถ่ายคลิป Q&A ของจูนี่
เออใช่ใช่
เออใช่โดนหนักๆเลย หนักๆหนักๆเธออย่าเช็ด
ถ้าจูนี่ไม่ป้อนพี่น่ะเผ็ดกว่านี้อีกมันมีแบบความหวานอยู่
เหรอ
ถ้าจูนี่ป้อนก็จะมีหวาน
เอาอีกสักคำไหมผมไม่ว่าอะไร
ไม่โอ้โหกระดาษทิชชู่ก็หมดครับผมสปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วแหละ
ก็ไม่เอาแล้วเลย
ไปช่วยกันนะไม่งั้นมันคลิปไม่จบนะเนี่ยยินควายน้อยรีบมา
ใหญ่ใหญ่
หาควายใหญ่ เอาช่วยกันเราแบบถ้าเราแบบกินช้ามันจะเผ็ดเราต้องรีบกินช่วยกันเลยกินแบบมันแบบไม่เผ็ดอะไรเงี้ย
คราวหน้าผมไม่ถ่ายแล้วนะคลิปกินเนี่ย
ไม่ได้
ถ้ามีซอยจุเขาเรียกผม มาม่าเผ็ดไม่เอาแล้ว
ซอยจุกับว่าเผ็ดเอาซอยจุ
เอาซอยจุ
ว่าเผ็ดไม่เอาเราแบบมาเลเซียอะไรเงี้ย
ไม่ไหวจริงๆโอ้โหวิ่งรอบบ้านเลย
อ่ะ 3 2 1กินแบบไม่เหมือนไม่เผ็ดตอนนี้ออกหูแล้ว เอาเริ่มเอาเร็วๆกินช่วยกันดิ นิดมานั่งกินช่วยกันมันช่วยกันให้หมดดี
ไอ้มันหอนท้องวับวับเลยนะ
ท้องเหมือนกันกินเหมือนแบบรู้สึกไม่เผ็ดแล้ว
มึงตัวนี้
เร็วเร็วช่วยกันเร็ว
พี่เชิญกินคนเดียวเถอะพี่
มันไม่เผ็ดมันแกล้งเผ็ดมันตอแหลน่ะทุกคน
โอ้ย
อย่าลูกเจ็บท้อง
ดูเนี่ยคลิปต้อนรับแล้วเนี่ย เร็วๆเอาให้มันสุดเร็วๆก่อนมานั่งก่อนมานั่ง <laughs> ก่อนมานั่งมึงอย่าอ่อนแอดิไม่เป็นคลิปนะเว้ย
มันเผ็ดกับคูณสองหลายเท่าเลยนะพี่
เออ
มันบ่เป็นคูณสองแล้วดินี่นะไอ้มันบ่เป็นคูณสามแล้วดินะ
เย็นมา
มันคูณสี่แล้วดินี่นะ
มันจะเกินปุ้มปุ้ย
กินเหมือนไม่เผ็ดได้เลยเลยอย่าอ่อนแอนะขวัญถุงทั้งทีมันต้อง
เอาน้ำไหมเธอ
กินแล้วเธออย่าจับ
เอาดิกินช่วยกันดิอย่าดูกันกิน
เผ็ดจนค้างคอ
ถ้าใครอยากรู้ว่าเผ็ดจริงไม่เก่งไปซื้อมานะครับ
เอาเร็วๆช่วยกันปอนจับเอามอนลุยตัวนี้ลุย
มันเผ็ดจริงๆ
กินเน็ตช่วยกัน
คือคำหน่อยแท้
ไป
ไปดูคำตัวเองนิดเดียวครับ นี่คำโตๆนี่เบิ้งไว้นี่
เออนำ เข้าเหนียวต้องเข้า
เอาแล้ว ต้องกินละเต็มท้อง
ช่วยกันนะทุกคนถ้าเราไม่ช่วยกันไม่เป็นคลิปจริงๆนะเนี่ยเผ็ดยังไงต้องสู้นะเนี่ยแหมแต่ใครซื้อคูณศูนย์ไปรวด
อย่างคือคูณศูนย์
ไม่มีคูณ ถ้าไม่ฝืนเนี่ยไม่เป็นคลิปนะเนี่ย
เอานี่กินอย่างนี้ชอบไม่ใช่หรอ
นิดมาพี่ป้อน
ได้ค่ะ อ่ะไม่ ไม่ ทรมาน
นิดมันไม่เป็นคลิปจริงๆนะเนี่ยเราต้องช่วยกันนะ
อย่าจับ เอาพี่ยีนมาเถอะ
ทุกคนไม่ช่วยกันเลยอ่ะ วันมานั่งเร็ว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 
อ๋อ
โอ๊ย อย่าพาคำนะเดี๋ยว
ทุกคน
มานะ
ตอนนี้ฝืนมาก มันเราต้องสู้กัน
ไม่ ต้องยำนะอื่นลึกเลย ให้ตะกร้องกินนี้ชิมสักคำสองคำ
ตากล้องต้องรอ
โอ้มันถีเพชรพี่
ว่าเผ็ดหวาน
เร็วเร็วเร็ว
อืม
ยัดเข้าไปยัดเข้าไปยัดเข้าไป
กินเฝ้ากินเร็ว
ให้แล้วตะกล้อง
โอ้ my god
โอ
อ่ะคำสุดท้ายอ่ะของจูเน่อ่ะ
้
ไม่ถูกมีหนูเจ็บท้องมากเลยยังไม่ได้กินอะไรเลยทั้งวันอ่ะ
โอ้โห
ไม่บอกว่าไม่กินอะไรอ่ะไม่งั้นจะซื้ออะไรมาให้กินน่ะ
หนูกินคำแรกหนูปวดท้องมากตอนนี้
เดี๋ยวก็ทัวร์ลงพี่ม่อนไม่ดูแลแฟนเลยไวล่ะ
ใช่หาข้าวไม่หาข้าวกินเลยทั้งวันเนี่ย ต้องหาแฟนใหม่
เออต้องหาแฟนใหม่แล้วแหละแฟนใหม่ไม่ต้องไปหาไกลมองอยู่นี่แหละ
ไปไปพี่บอยไป
เออ
เสื้อสีชมพูอยู่นี่นะ
ไป
เออ
ดูแลดีด้วย
ไม่ต้องมาใกล้
ขอโทษขอโทษ
ไม่มาเดี๋ยวพี่ไปนั่งเอง ไหนๆแฟนก็กินไม่ไหวแล้วพี่
ใช่กินแทนหน่อย
เออ
เหงื่อแตกเนาะ
จริง นี่แตกหมดเลย เออ กินแบบเหมือนไม่เผ็ดดิ ดูหน้ากล้องเหมือนไม่เผ็ด
ชิวชิวชิว
ชิว
ชิวแบบหวานแบบหวาน
โคตรชิว
หวาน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 
ไม่เผ็ด เออยิ้ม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 เออ
หวานมากครับ
เอามาที่นี่ปังปอน
โอ้ชิวอ่ะนะ
บอลอย่าถอยบอลอย่าถอยช่วยกันช่วยพี่หน่อยเด้อ
ทำไงตั้งสติก่อน
ก็ค่ะ
กินแบบไม่เผ็ดนะ3 2 1
คำหน่อยกว่านี้ได้ปะ
เร็วๆ3 2 1กินมาม่าเผ็ดเหมือนไม่เผ็ด
นิดพี่ขอกินมะม่วงหน่อยนะนิด
กินเหมือนหน้ากล้องไม่เผ็ด อยู่หน้ากล้องอยู่หน้ากล้อง อยู่หน้ากล้องหน้ากล้อง หน้ากล้อง อย่าหนี
มันไปคลายแล้วนะ
อย่าขายดูกล้อง
ห้ามคลายห้ามคลาย
มันไม่เผ็ดขนาดนั้นหรอกอย่าไปตอแหล กินให้กล้องดู เผ็ดไหม ไม่เผ็ดนะมันหวานเนาะ คนอื่นเนี่ยอ่อนแอมาก
หวานมากครับ
ถ้าใครได้ดูคลิปเก่าจะเห็นว่าแบบครั้งนั้นน่ะมันยังเผ็ดแต่ว่าเผ็ดไม่เท่าสู้อันนี้
อันนี้ไม่เผ็ดมากเลยทุกคน
จานนี้มันเผ็ดกว่าใช่ไหมเพราะพี่บอยซื้อมาแล้วมันคูณไหน
คูณ 3
มีแต่คนอ่อนแอว่ะ
โอ้โห โทรไป
คุยเบิ้งซื้อๆแต่ไงผู้อื่นกิน
ทุกคนดูมีแต่คนอ่อนแอ
อย่าเลย
เดี๋ยวพี่กินแม่งให้เด็กมันดู
ทำทรงครับทุกคน
มาม่าหล่นหมดแล้ว
เดี๋ยว
แอบคุยทิ้งเลยค่ะ
เอา 3 2 1
เอา
อยากถามว่าทำเพื่อ
โอ้กินขนาดนั้นฆ่าตัวเองแล้วมันน่ะ เผื่อพี่เป็นอะไรมาจูเน่ร้องไห้ทำไง
เอา
จูเน่เป็นห่วงพี่ไงไม่เหมือนว่าไม่ได้เป็นห่วงพี่เอาความรู้สึกได้ยินเป็นยังไงควายใหญ่
โคควายก็ไม่สู้เผ็ดบอกให้ปกติกินหญ้าไม่เผ็ดเท่านี้ กินหญ้ามันแบบโอ้โหยังแบบจืดๆอ่ะ
หวาน
อันนี้ยังเผ็ดทั้งแสบโอ้ ไม่ไหวจริงๆครับทุกคน
ปกติกินแต่หญ้าแต่ฟาง
ใช่ฟัง
เม็ดเผ็ดไหม
เผ็ดมาก กินไปแค่5 คำ ของจริง
เป็นไงจูเน่
เขาไม่ของจริงเหรอ
จูเน่อธิบายให้ดูหน่อยเร็ว
กินเข้าไปคำเดียวแสบท้องเลยทุกคน
กินเข้าไปคำเดียวแบบกระเพาะห้องโอ๊กเด้
บ่น่าเลยปิดคลิปเถอะหิวน้ำ
ตอนนี้ความรู้สึกเป็นยังไง โอ้โหแต่ก็บอกแต่เผ็ดคลิปอย่างเดียวจูเน่แบบเผ็ดไหม
มาก
พี่ก็รู้สึกว่าที่พี่ป้อนมันหวานนะมันไม่เผ็ดหรอก
จะมาวงมาหวานอะไรพี่โอ้โหแสบจนกระเพาะจะแตกแล้ว
ดูหน้าพี่เยอะแล้วทุกคน ไปงานต่อไม่ได้แล้วเนี่ยหน้าเยอะแล้ว อุตส่าห์แบบเติมแป้งมาอย่างหล่อโอ้ยม่อนอย่าไปเช็ดดิ
แต่เขาจะใส่ไง
เขาจะใส่ยังไงฮะ เขาจะใส่ยังไงอามอนแฟนใครอะดูหน่อยดิ
แฟนผม
อ๋อนึกว่าแฟนกู ดูสิทุกคนจูเน่ทาลิปไปพี่ไม่เสร็จไอ้มอนมาขัดขวางก่อนแบบโคตรเหี้ยมากหวงแฟนไม่เข้าเรื่องนะหวงแฟนไม่เข้าเรื่องแฟนน้องก็เหมือนแฟนพี่แหละคิดอะไรมากแฟนพี่ก็เหมือนแฟนพี่
เอาแฟนพี่ก็ต้องเหมือนแฟนน้อง
ครับผมคลิปนี้ ตอนแรกว่าจะแบบให้จูเน่กินให้หมดคนเดียวนะตอนแรก พี่ก็อีโตนยังไงอีโตน
อีโตน
วันนี้พี่แสบท้องจริงๆแสบท้องจริงนะ
ใช่
เจ็บท้องมากโอเคทุกคน
อันนี้กัดเนี่ยหวานเลย
กินไม่หมดจริงๆพี่ก็ไม่ไหวอ่ะทุกคนเอาเรื่องใครไม่เชื่อไปกินดูมาม่าคูณ3ถ้าไม่เชื่อออกมานี่เดี๋ยวพี่ซื้อให้กิน
โอ้โห
เผ็ดไหมควาย
สุดยอดสุดจัดประหลัดบอกร้องจ๊อกจ๊อก
โอเคทุกคนคลิปหน้าเดี๋ยวพี่ทำคลิปแกล้งใครคลิปหวานๆหรืออะไรคอมเมนต์มาได้นะครับผมคลิปนี้ไม่ขออะไรมากขอคนละ1ไลค์นะครับผม
ทุกคนถ้าใครชอบกดไลค์ให้ด้วยนะเดี๋ยวมากินอีก
อุ้ยน่ารักจะกินอีกเหรอ กินแล้วกินอันอื่นกินอันอื่นกินอันอื่นจะให้กินอะไรคอมเมนต์นะครับทุกคน
ใช่
มึง พูดที่อะไรพูดที่อะไรพูดที่อะไรสักอย่าง
ไอ้บอยแม่งแบบครั้งก่อนก็แบบไปแบบไม่มีบทไม่มีแบบไม่ได้ถ่ายมาครั้งนี้ก็ไม่พูดที่อะไรเลย
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วปิดคลิปแล้วปิดคลิปแล้วโอเคครับทุกคนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผมไปกัน